เจ้าตามสบายเจ้า ขอบคุณเจ้าตามสบายเจ้า ขอตาติดกัน นะ <laughs> วันนี้ห้ามรับ คิดเวลาสักสองนาที ตอนดึกทักทายตอนดึกนะเจ้าเนาะ ทักทายตอนดึกเจ้า มันคือสิบเอ็ดโมง หรือยังไง เปลี่ยนเวลา ลูกบ่าวเก่งเนาะเจ้าเนาะไปเก็บเห็ดได้เยอะมาก ให้พัดหนังรับเลย เพราะว่า ไปงานแต่งเนาะไปงานแต่ง ก็เลยไม่ได้เข้าไปหาที่สบายใจนะเจ้าเด้อ ตามสบายเจ้า สวัสดีเจ้าคุณวาสนาสุดใจ สวัสดี ถ้าผ่านผ่านหกหมื่นนาทีก็ดีแล้ว นี่อย่าแอบรับนะ มารับมารับเนาะ มาได้กอดเนาะ เป็นไรเนาะผ่านมาแล้วหลงรับแล้ว หายากแต้หายากแต้แต้เลย เข้ามาเด้อเจ้าเด้อกับยายหลงเนาะสวัสดีค่ะคุณหลง <laughs> นี่อย่าแอบรับนะ มารับมารับเนาะแล้วแต่ก็ไปแล้ว ไปส่งงาน หายากแต้หายากแต้แต้เลย เจ้าคุณวาสนาสวัสดีรอบห้องเจ้า ล่างเฮ็ดไข่เฮ็ด เยอะ หายากแต้หายากแต้แต้เลย อ๋อ ตามคลิปสั้นเวลาสักสองนาที ตอนดึกทักทายตอนดึกนะเจ้าเนาะ ทักทายตอนดึกเจ้า ไม่อ้อมาไล่แล้วก็ วันนี้สวย จะลงคลิปน้อยเนาะเจ้าเนาะลงคลิปน้อย ไม่ได้ลงเยอะเนาะ ไม่ได้ลงเยอะ เพราะว่า ไปงานแต่งเนาะไปงานแต่ง ก็เลยไม่ได้เข้าไปหา คลิปคลิปสั้นเร็วเนาะจะผ่านไม้เจ้า นอนรับฝันดีเจ้าเฮงๆปังๆเด้อ สุขภาพแข็งแรงเจ้า บ่ตกเจ้าตกตอนเย็นแล้วเจ้า ตกตอนเย็นตอนสี่ตอนสามโมงครึ่งเนาะสามโมงครึ่ง ยายหลงก็บ่ได้เข้าไปหายายหลงก็ฟ้าห้องตอนแลงฟ้าห้อง ฝนตก นอนรับฝันดีรับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินล้านเด้อเนี่ยอ๋อ คุณสนันก็บอกว่าวันนี้ห้ามรับ วันนี้ห้ามรับ สวัสดีเจ้าคุณแม่อ้อ สวัสดีเจ้า <laughs> ทุกครั้งเลย <laughs> ความสามารถพิเศษนั่งรับเจ้าทุกครั้งเลยเจ้า ยินดีกับเด้อน้อง เพื่อนๆคนไหนที่ฟานก็ ที่พัดก็ ดีใจยินดีกับเราเจ้าเนาะ ยายหลงได้เฮ็ดเยอะ ส่ง กลับบ้านลูกบ่าวกลับบ้านหรือยังเจ้า ลูกชาย เข้ามาเด้อเจ้าเด้อ ยินดีกับเด้อน้องตอนนี้ยังมาผ่านสักอย่างเลย <laughs> เจ้าตอบกลับ คุณสุรีตอบ เห็นนี่หลงล่างเฮ็ดเยอะเนาะ ที่สบายใจนะเจ้าเด้อ ตามสบายเจ้า เข้ามาเด้อเจ้าเด้อ บ่ตกเจ้า ตกตอนเย็นแล้วเจ้า ตกตอนเย็นตอนสี่ตอนสามโมงครึ่งเนาะสามโมงครึ่งห้านั่นคือสิบเอ็ดโมงเนาะ แล้วก็หกโมงเจ้า หกโมงเจ้าก็คือหกโมง